อาที่เลยอา อาฉันมาตรงเนี้ย
เขียนตรงไหน
เดี๋ยวดู
หูหอดบ่งเขียนจัง
เอาแม่แม่
เขียนตรงเนี้ย
เอาเก็บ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 พังพังพังมันจะพัง
พอเขียนพอเขียน
มันจะพังอ่ะเขียนไม่ได้
พอเขียนดู
เอาเขียนเขียนให้ให้ลุงวิทย์เอาไปเก็บไป
โอ้ย
เอาฉีดล้างฉีดล้างมา
ลุงพี่จ๋า
จ๋า
พอจริง
ไปขี่หลังขี่หลังอัดขี่หลังอัดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขียน
อืม ได้ อะไร เออ
ชกมวยก็เป็นทีนี้ หูอยู่ตรงไหนบิดหูเลย หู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 
ตูดตูด เออ
ชกมวยเลยชกมวยเลย มาลุงวิทย์เป่าให้เร็วให้อาร์ตเป่าให้ หายจ้อย ตีเลยอาร์ตอ่ะตีให้หน่อยตีหัวเตียงให้หน่อย หัวเตียงทำน้องเมื่อกี้ตีให้หน่อย
เจ็บจังเลย
เอาลุงเป่าให้
เนี่ยที่ทำตรงนี้
เออนี่ตรงนี้ทำเหรอเนี่ย นี่ตรงนี้ทำเหรอนี่
จับแล้ว
จับจับจับคัดคัดคัด
โอ้
ไปมามามาไป นั่นเหรอ อาตา
แล้ว
อา อินเดีย
อาร์ตอยู่นี่โอ้โห จับจับจับทั้งสองคนจับจับไปแล้ว ยอมไหมยอมไหม
โอ้ มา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 นี่ดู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 นี่นี่ นี่
จับมาแล้วจับมาแล้ว จับมาแล้ว โอ้โห
ตีใครคะ
อาจุง
โอ้โห
ขออานี่ ดูเร็ว